ครับสวัสดีครับ OHM TOYs Channel นะครับ วันนี้มี Roadbuster มาให้ดูนะครับ <laughs> เป็นตัว Transformer รุ่นเก่าเก่านานแล้วนะครับ เป็นตัวที่อ่าอยู่ในหนังนะครับ ภาคสี่นะครับ สวยงามนะครับ ผมว่าโครงสร้างรถนี่สวยงามนะครับ ก็ อ่าได้มามือสองนะครับ ราคา อ่าเจ็ดร้อยบาทนะครับ ตัวนี้นะฮะ ก็อยากได้มานานแล้วนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่อ่า หายากอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็แต่ว่าใน Lazada First อ่า Shopee นะครับ ก็ยังมีอยู่นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ลองหาดูนะครับ แต่ราคาสูง ราคาอยู่ พันเจ็ดร้อย กว่าบาทนะครับ ตัวนี้ผมได้ เจ็ดร้อย พร้อมส่งนะครับ ก็โอเคนะครับ พอ สวยงามนะครับ ของครบถ้วนนะครับ ตีนิดนึงครับ ตรงนี้ อ่าใส่กล่องส่งมาแล้วมันหักนะครับ ตัวนี้นะฮะยังไม่ได้ติดกาวนะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการแปลงร่างเป็นหุ่นกันนะครับ ว่ามันจะสวยงามแค่ไหนนะครับ ตัว ตัวนี้นะครับ ครับ เดี๋ยวลองแปลงร่างดูนะครับ เอาตัวนี้ออกก่อนนะฮะในส่วนของตัวฟันเลื่อยนะครับ แล้วก็เอาตัวปืนออกมานะครับ ตัวปืนนะครับ จะอยู่ติดกับไอ้ตรงหัวหัวต่อนะครับ ตรงนี้ ที่ไปใส่ในมือนะฮะ ครับ จากนั้นนะครับ ก็เอาขานะครับ ถอดขาออกมานะครับ ขาตัวหุ่นนะครับ นะจะเป็นรูปแบบนี้นะครับ แล้วก็พับขาลงนะครับ พับขาของตัวหุ่นลงนะครับ ตัวนี้ นะฮะ แล้วก็ในส่วนของตัวแขนนะครับ แขนก็จะอยู่ด้านบนนี่แหละ ด้านบนของตัวหุ่นนี่นะครับ นะครับ ก็ทำการถอดนะครับ ในส่วนของ อ่าแขนออกมานะครับ มันจะมีตัวล็อกอยู่ตรงนี้นะฮะ นะครับ นะครับ ถอดแขนออกมานะครับ เวลาถอดก็ระวังนิดนึงนะครับ ผมก็ครั้งแรก <laughs> ดูรีวิวไปแล้วล่ะ แต่ทำจำไม่ได้นะครับ ในส่วนนี้ นะครับ ถอดออกมาแล้วนะครับ ก็อ่า แขนนะครับ มันจะพับอยู่ในในตัวล้อล้อหลังเนี่ยนะครับ ครับ ก็ดึงออกมาได้เลยครับ ครับ ก็เปิดล็อกตรงนี้ออกก่อนนะครับ เปิดล็อกตรงนี้ออกก่อนนะครับ พอเปิดล็อกตรงนี้ออกแล้วนะครับ ก็เอาแขนนะ ดันแขนออกมานะครับ ดันแขนออกมานะครับ ก็จะได้แขนออกมา ในลักษณะแบบกางออกอย่างนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ข้อดีของหุ่นตัวเก่าเนี่ย ผมว่ามันถึงมันหลุดนะฮะ แต่ว่ามันก็ยัง อ่า มันไม่ได้หักนะ มันเป็นพลาสติกที่เหนียวเหนียวฮะ นะครับ แบบเก่านะครับ ก็อย่างที่เคยรีวิวบ๊อบบี้ไปหรืออะไรไปเนี่ย ผมว่า เออ มันก็ยังอยู่นะ ในส่วนนี้นะครับ ครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็พับนะ ในส่วนของ อ่า หัวขึ้นมานะครับ ดันตัวนี้ขึ้นก่อนนะครับ พับในส่วนของหัวขึ้นมานะครับ หัวจะอยู่ตรงนี้ นะครับ หัว เนี่ยนะครับ นะครับ หัวก็ดันขึ้นมาเลยในส่วนนี้นะครับ ครับก็ดันขึ้นมาเลยเอาตรงนี้ออกก่อนนะที่มันบังนะดันดันลงมาก่อน ครับ ดันลงมาก่อนนะครับ พับในอ่าพับในส่วนของหัวนะครับโดยการหมุนนะ นะครับ หมุน นะครับในส่วนของหัวนะครับแล้วก็ พับลงนะครับ พับลงแบบนี้นะครับ นะครับ ตัวขา ยืนไปก่อนนะฮะ นะครับพับจะเป็นลักษณะนี้นะครับในส่วนนี้ ครับจากนั้นก็พับตรงนี้ลงนะครับ พับตรงนี้ลงนะครับแล้วก็ ตัวแขนนะครับก็ดันขึ้นนะครับในส่วนนี้นะฮะ ครับจากนั้นก็ดันแขนหลบนิดนึงนะครับเอาตัวปืนขึ้นมานะครับ ตัวปืนขึ้นมาก็ดันจอยตรงนี้นะฮะ ดันขึ้นมานะครับในส่วนนี้นะครับ ก็จะได้ปืนโผล่ออกมานะครับก็ดันแขนกลับไปนะครับ ดันแขนกลับไปนะปืนปืนด้านข้างจะโผล่เข้ามานะฮะ อีกข้างหนึ่งก็เหมือนกันนะครับก็ดันนะฮะในส่วนนี้โผล่เข้ามานะครับ นะครับก็ดันขึ้นมานะครับในส่วนนี้นะฮะ ครับตัวแขนก็ อ่าก็จะเป็น นะ ก็ยังแน่นอยู่เลยนะ ข้อต่อยังแน่นดีเลยนะครับ ขอพับนิดนึงนะ พอที่เอ็นก็ดันนะในส่วนคอขึ้นมานะครับ ขานะครับในส่วนของขานะฮะเสร็จด้านบนแล้วนะครับก็ขานะครับ ครับก็เสร็จสิ้นนะครับในส่วนของการแปลงร่างแปลงร่างง่ายนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ ติดอาวุธนะครับติดอาวุธให้กับตัวหุ่นนะฮะ ก็เริ่มจากติดในส่วนของ เลื่อยนะครับ ในส่วนของเลื่อยก่อนนะครับแล้วก็ มือนะครับ มือนะครับเป็นอาวุธที่ อยู่ด้านหน้านะครับด้านหลังเป็นไอพ่นนะครับก็ใส่ตรงนี้เข้าไป นะครับแล้วก็ใส่ปืน อ่า ครับจะเป็นแบบนี้ ลักษณะนะครับแล้วก็ติดด้านข้างนะครับ ติดด้านข้าง ครับพับมือลงหน่อยนะครับ ด้านข้าง อาจจะติดยากนิดนึงต้องใช้สองมือจับ นะครับ โอเค นะครับ นี่ ครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่ ผมได้ สนใจนะครับในส่วนนี้นะครับ เลยจัดมือสองมานะครับ ก็ลองดูนะครับเป็นตัวที่ original เลยต้นฉบับเลยนะครับของ ตัวสามเกอร์สามแก๊งนะครับจะมีตัว สีแดงนะครับสีน้ำเงินนะครับ ก็เป็นเพื่อนกันในส่วนนี้นะครับแต่ผมชอบตัวนี้มากกว่า สีน้ำเงินไม่ค่อยสวยสีแดงก็ไม่ค่อยสวยเหมือนอ้วนๆยังไงไม่รู้นะครับแต่ตัวนี้โอเคเลยนะครับ ชอบเลยนะครับเพราะว่าอาวุธมันก็เยอะเต็มไม้เต็มมือดีนะครับในส่วนนี้นะครับ ครับคลิปนี้ก็หวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ในส่วนของตัว มือหนึ่งนะครับใน Shopee Lazada ไว้ให้นะครับตัวนี้นะครับครับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ